เดี๋ยวพาไปเริ่มกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ ไปเลยบรรยากาศพุทธศาสนิกชนเนี่ยบ้านผุโพอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ เขาแห่ทำบุญสารทเดือน10รับตายายหรือว่าบุญเรกนะคะ กันอย่างคึกคักเลยค่ะ และว่านี้ค่ะเทวัดปฐมยาตราธรรมารามบ้านผุโพตำบลคูห้าตายอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาบรรยากาศการทำบุญประเพณีสารทเดือน10หรือว่าวันรับตายายบุญแรกเนี่ยค่ะค่อนข้างคึกคักนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองก็จูงมือบุตรหลานเนี่ยมารวมสืบสานประเพณีท้องถิ่นภาคใต้เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้แล้วก็สืบทอดต่อไปค่ะซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังคงสวมหน้ากากอนามัยตามมาตรการป้องกันโควิด-19 น้องด้าพอมาถึงวัดค่ะชาวพุทธเนี่ยค่ะเขาก็จะนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้ที่คาดไม่ได้ก็คือรวมถึงผลไม้แล้วก็ที่คาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือขนมเดือน10ไม่ว่าจะเป็นนุ่มลานุ่มบานุ่มโพงนุ่มเจ้าหูนี่แล้วก็นุ่มตอมสามเหลี่ยมนะคะเนี่ยเขาเอามาจัดเรียงไว้นะเป็นสำหรับส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือสำหรับไว้ถวายเป็นเพลพระสงฆ์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับอุทิศส่งให้แก่ดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะเต็มเลย ค่ะ อืม โดยประเพณีทำบุญเดือน10ปีนี้นะคะลบมามีซีซันอีกหนหนึ่งลาวหลังสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายแต่ละวัดก็รับมาจัดให้มีพิธีชิงเปรตเหมือนเดิมแล้วนะคะโดยหลังถวายเพลพระสงฆ์แล้วนะคะชาวบ้านก็จะเอาสำรับอาหารไปวางไปตามจุดต่างๆทั้งภายในและก็ภายนอกวัดค่ะเพื่อแผ่ส่วนกุศลเป็นทานแก่ดวงวิญญาณของเปรตผู้ล่วงลับที่ไม่มีญาติหรือว่าที่ญาติไม่มาร่วมทำบุญนั่นเองนะคะก่อนจะกรวดน้ำแล้วก็ทำพิธีชิงเปรตโห่ร้องกันอย่างสนุกสนานเป็นไฮไลท์สำคัญที่ว่าเด็กๆเนี่ยเฝ้ารอเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าใครได้กินของเซ่นไหว้จากการชิงเปรตก็จะได้รับกุศลแรงและก็ยังเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ส่วนกุศโลบายนะคะในประเพณีทำบุญสารทเดือน10ปีของพี่น้องชาวใต้มุมนึงค่ะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีในครอบครัวเพราะว่าคนใต้นิยมเดินทางลบมาภูมิลำเนาลบมาบ้านเพื่อมาทำบุญกับญาติรวมถึงอย่างสะท้อนถึงความกตัญญูกตเวทีที่ชาวใต้เนี่ยมีต่อบรรพบุรุษได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
นี่อะไรมาของเราบรรยากาศบอกเลยว่าคึกคักทีเดียวเลยนะคะบางคนก็คือหิ้วปิ่นโตมานานแล้วก็เอามาวางนี่นุ่มล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่นุ่มล่า
นี่นุ่มลานุ่มตอมอะไรที่เราเรียกเนี่ยนะ
นุ่มโพง นูจะหูอยากกินเลยนี่จะหูนะคะ
ค่ะ นี่พอเห็นนุ่มจออู้นี่นึกถึงประเพณีตลอดเลยนะคะประเพณีวันสารทเดือน10เนี่ยค่ะ
ใช่ นี่อันนี้นุ่มโพงนุ่มโพง
อันนี้อะไรนุ่มพอง